สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง นะครับโอเควันนี้โจทย์ข้อที่32แล้วนะครับเกี่ยวกับสอวน.เคมีปี2565นั่นเอง มาดูกันเลยครับนักเรียน เมื่อนำโลหะ A ครับ1กรัม มาละลายด้วยกรด จากนั้นนำไปตกตะกอนพบว่าได้ตะกอนของ ASO4 ครับ 1.50 กรัม โลหะ A จะมีมวลอะตอมเท่าใดโอเคแล้วก็นึกภาพตามก่อนนะว่าเริ่มต้นมีโลหะ A อยู่ครับ จากนั้นไปละลายด้วยกรดซึ่งกรดในที่นี้ไม่รู้ว่ากรดอะไรใช่ไหมแล้วปรากฏว่าได้ตะกอนของ ASO4 ครับ และผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ ปกติเนี่ยถ้าเป็นโลหะบวกกรดครับนักเรียน จะได้จุดๆบวกกับ แก๊สไฮโดรเจนนั่นเอง แล้วนักเรียนลองสังเกตครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันเป็น ASO4 สังเกตที่ SO4 ครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันก็น่าจะมาจากกรด H2SO4 ถูกไหมซึ่งเป็นกรดซัลฟิวริกนั่นเองดังนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ากรดในที่นี้นะครับก็คือกรดซัลฟิวริกครับ โอเค ได้แล้วนะและนักเรียนสังเกตนะครับว่าสมการนี้เนี่ยมันดุลอยู่แล้วนะครับอัตราส่วน1ต่อ1ต่อ1ต่อ1นั่นเอง มาดูครับว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลอะไรมาอีกบ้างครับดูกันเลย A ครับเริ่มต้นคือ1กรัม แล้วก็ได้ตะกอนของ ASO4 ครับ 1.50 กรัม สิ่งที่โจทย์ถามครับ โลหะ A มีมวลอะตอมเท่าใด งั้นเราลองมาดูความสัมพันธ์กันเลยดีกว่าครับ A เนี่ย มันเป็นโลหะใช่ไหม ก็ โมลของ A ถูกไหมครับ เท่ากับโมลของตัวไหนดีครับที่เราทราบข้อมูลอยู่ในที่นี้ก็คือ ASO4 ครับ โมลของ ASO4 ซึ่งปกติในการหาจำนวนโมลนะครับก็คือหาได้จาก มวลของ A หารด้วยมวลโมเลกุลของ A นั่นเอง มวลโมเลกุลของ A ครูเขียนแบบนี้นะ ฝั่งขวานะครับก็คือต้องเป็น มวลของ ASO4 หารด้วยมวลโมเลกุลของ ASO4 เช่นกัน จากนั้นครับเราก็ลองดูครับว่าตรงไหนเราทราบข้อมูลแล้วบ้างเราก็แทนค่าไปได้เลยอย่างเช่นฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ย มวลของ A เขาก็บอกมาแล้วนะว่า A 1 กรัมก็แทนค่าเลยครับ A เท่ากับ1ตรงนี้นะ มวลอะตอมหรือว่ามวลโมเลกุลของ A นะ เนื่องจากเป็นโลหะนะครับมันก็อยู่เป็นตัวเดียวโดดๆนะครับเราจะเรียก MW นี้ว่ามวลอะตอมก็แล้วกันนะมวลอะตอมของ A นะครับมวลอะตอมของ A ซึ่งโจทย์ต้องการถามหาถูกไหมครูเขียนเป็นตัวแปร A ใหญ่ก็แล้วกันนะครับครูจะไม่เขียน MW ละเปลี่ยนเป็น A ใหญ่นะครับมันจะให้มันดูง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวครูจะบอกสาเหตุว่าทำไมมันดูง่ายมากยิ่งขึ้นฝั่งขวาครับมวลของ ASO4 ครับก็คือ 1.50 ถูกไหม หารด้วย มวลโมเลกุลของ ASO4 โอ้แล้ว เราทราบไหมอะมวลโมเลกุลของ ASO4 ไม่ทราบนะเพราะว่าอะไรครับเราไม่ทราบมวลอะตอมของ A ถูกไหมแต่สิ่งที่เราทราบครับเราทราบมวลอะตอมของซัลเฟอร์แล้วก็ออกซิเจน ดังนั้นมวลอะตอมของ A ไม่ทราบก็เขียน A ตั้งไว้นะครับบวกกับ นี่ครับมวลอะตอมของ S แล้วก็ O นะครับ ตรงนี้นะ เราก็มาเขียนด้านล่างครับทดนิดนึง ASO4 เนี่ยก็เป็นยังไงครับเท่ากับ A บวกกับ S ซัลเฟอร์ครับ32 O ออกซิเจนครับก็คือ16คูณ4ถูกไหม ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็จะเป็น A บวก32บวก16คูณ4ครับ64นะ ได้เป็น A บวกกับ ตรงนี้เป็น6 96ดังนั้นก็จะได้เป็น A บวก96ครับเพราะเราไม่ทราบมวลอะตอมของ A ก็ติดไว้แบบนี้ นี่จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมครูแคร์ถึงเปลี่ยนจาก MWA เป็น A เฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะได้ดูง่ายมากยิ่งขึ้น โอเคนะ จากนั้นครับเราก็แค่หาตัวแปร A ถูกไหมหรือว่ามวลอะตอมของ A นั่นเองเดี๋ยวครูลบนะครับฝั่งทางด้านขวา แล้วก็กั้นไว้สักนิดนึงนะครับเราจะได้เข้าใจ โอเคครับมาเริ่มกันเลย A มีอยู่2ที่ใช่ไหมถ้าครูย้ายนะครับเนี่ยถ้าครูย้ายตรงนี้ไปข้างบนมันก็จะได้เป็น A บวก96ส่วน A ถูกไหม เท่ากับ 1.5 ดังนั้นถ้าครูย้าย A ไปครับก็เป็น A บวก96ครูย้าย A ตัวด้านล่างนะจากหารไปคูณครับก็เป็น 1.5 คูณกับ A ย้ายต่อครับฝั่งทางด้านซ้ายให้เป็น96อย่างเดียวนะย้ายจากบวก A ตรงนี้ย้ายไปอีกฝั่งก็จะกลายเป็นลบ A นะเป็น 1.5 A ลบ A แบบนี้ถูกไหมครับฝั่งซ้ายคือ96เหมือนเดิมฝั่งขวาครับ 1.5A ลบ A A ในที่นี้มันคือ1ถูกไหมแต่ปกติเราไม่ใส่เลข1ถูกไหมครับก็เป็น 1.5 ลบ 1 นั่นเอง 1.5 ลบ 1 มันก็คือ 0.5 A นั่นเองครับ 0.5a ถ้าเราแปลงให้มันสวยงามมันก็คือ a ส่วน2ถูกไหม หรือว่าเผื่อนักเรียนไม่ทัน มัน 0.5 นะครับ มันก็คือ1ส่วน2คูณกับ a นั่นเอง ตรงนี้เป็น 96 เหมือนเดิม ดังนั้น ครูมาเขียนต่อฝั่งนี้นะปึ๊บ ครูขอยกมาเหมือนเดิมใหม่นะ 96 เท่ากับ1ส่วน 2a ดังนั้น a ก็เท่ากับ 96 คูณ 2 ถูกไหม ถูกไหม จากที่ 2 มันหารอยู่ก็ย้ายไปคูณถูกไหมครับ 96 คูณ 2 เหรอ น่าจะได้แบบนี้ 9 9 2 18 19 192 ได้ 192 ครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ครับ ตอบข้ององูนั่นเอง แต่จริงๆแล้วครูก็ไม่ต้องคูณก็ได้ถูกไหม เพราะว่าจากช้อยเนี่ย 48 ตัดทิ้ง 64 ตัดทิ้ง 96 ตัดทิ้งแน่เลย เพราะว่า 96 คูณ 2 มันก็ต้องเป็น 192 แน่นอนนะครับ อันนี้คือคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ ถ้านักเรียนถูกใจนะครับ แล้วก็อยากจะให้ครูเฉลยอะไรแบบนี้นักเรียนสามารถคอมเมนต์ได้นะ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ในช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะครับ ครูมีความพยายามที่จะทำเฉลยชุดนี้ออกมามากเลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย